โอ้นี่ไงคุณ request ไม่ใช่เหรอ ขอเสียงข้างหญิงหญิง
ยังไม่ได้ เปิดเบรกมาด้วยเสียงแบบนี้เลยครับมาในช่วงนี้กับช่วงทอกระเทอ
พบกับเธอใช่แล้วนะคะช่วงนี้
เอ้าไม่มีเสียงต่อ
โอ๊ย บ้าเหรอห่วงนะอย่าอย่าอย่า
อืม
นี่
โอ้ยใครใครเหยียบตีนหนูคะ
โอ้โห ยังอุตส่าห์
ว่าแล้วต้องมีมุก
ยังอุตส่าห์แต่ช่วงนี้ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาทอกับเธอกันตอนนี้ทำงานเรียนจบแล้ว
อ่าจบแล้วค่ะ
มีแฟนยัง
อ่ากำลังดูดูกันอยู่
ดูดูกันอยู่ดูอะไรบ้าง
นะคะ
ดูจมูกดูตาดูปากดูคิ้ว
เน
จมูกไหน่จมูกต้องโด่งไหม
มันไม่ต้องอ่ะไม่จำเป็น
จมูกใหญ่ไหม
ไม่เอาโน้ตอะค่ะ
อื
แล้วมีเล็งไว้ก่อนไหม
ม
เอ้าถ้าเล็งจะเล็งก้นค่ะชอบ
โอ
อืม
ผู้ชายก้นงอ้น
โอ
ก้นงอน้ เอาเว้ย
เดี๋ยว
เอาไว้เอาไว้ตีน
เขาเขาไม่ได้งอนอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่างอนอันนี้เขาเรียกว่าแบน
แย่แหละพี่แมน
รู้ได้ไง
อืม
แต่ถึงมันจะไม่ได้งอนมากแต่เราจะบอกว่าขาวจั๊วเลยนะ
อ๋อ
ทำไมขาเจ๊แต่ไม่น่าเจี๊ยะ
แค่นี้แหละ ไป เราจะข้ามข้ามกันไป
คือแดง คือแดงนี่ชอบชอบขาวๆหรือแทนๆยังไงคะ
อะไรก็ได้ค่ะฟรีสไตล์ขอแค่นิสัยดีกับเราคุยกับเรารู้เรื่องแค่นั้นเองพอ
อื
อืมต้องคุยรู้เรื่องสำคัญผู้ชายผู้ชายเคยขึ้นมาห้องนี้ไหม
ม อ่ะ
เคยไหมก็ต้องเคยค่ะ
เคย
ใช่ใช่
เป็นแฟน
ไม่ใช่ค่ะคุณคุณ
เป็น คุณพ่อ
อื
พ่อคุณพ่อมาจากต่างจังหวัดแล้วก็เลยยกห้องนอนของเราให้คุณพ่อนอนไป
ม
อ่าแล้วเราไปนอนห้องน้ำ
อืม
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่หมาค่ะแหม หนูก็ไปนอนข้างนอกอะไรเงี้ยนอน
อ๋อไม่เคยมีผู้ชายมาย่างกายบนเตียงนี้
บ้านห้องน้ำมันก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนุ้ย
ถ้านอนนะไม่มีค่ะ
ถ้านอนไม่มี
ใช่
คนคนนี้เนี่ยนะฮะกับโอเล่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเขามีอาชีพเป็นพริตตี้ฉะนั้นพริตตี้อย่างน้อยที่สุดก็ต้อง present ของบางอย่างเลยได้ถูกไหม
สามารถแนะนำดีกว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่า
อ่าแน่ๆ
present
เอางี้
พอท่าแล้วเหรอ
อันนี้เป็นภาพของโอเล่เอง
อ่า
อืม
present ครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง
ก็อันนี้นะคะผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่ขี้เล่นซุกซนนะคะแต่มีแววตาที่แบบว่าหวานซึ้งบ้างอะไรบ้างโรแมนติกบ้างอะไรแบบขายาวสวยค่ะเหมือนเหมือนอย่างนี้นะคะอะไรอย่างนี้
อื ม ขายาว
ขายาวสวยค่ะ
สวย ใหญ่ไหม
โอ้ยดูหน้าผากสิคะ
หมายถึงตัวใหญ่อ๋อหน้าผากก็ใหญ่ตัวก็ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
หน้าผากใหญ่นะฮะอืม
ถ้าพี่ต้องดูต้องดูต้องดูนิ้วอ่ะของพี่อ่ะ
อืม อืม ของพี่ต้องดูนิ้วอ๋อ ของพี่เคยทำแล้วมันไม่ได้มาตรฐานพี่ว่าดูเองดีกว่า
อืม อืมโอเคค่ะ
<laughs> น่าจะชัดเจนสุดเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วรู้สึกว่าโหโหตะละเอก ใครเห็นก็ต้องบอกว่าโอเล่โอเล่ชุดนี้เกิดว่ะ พูดกันซื่อๆตรงๆ หนึ่งพัน บาทนี้ขอดูชุดที่เซ็กซี่มากๆเอาแบบพวกเราตะลึงอึ้งกันไปเลยทีเดียวนะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดใส่ด้วย หนึ่งพัน ครบไม่ต้องทอน
อ๋อขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะขอขอมัดจำก่อนได้ไหมคะนะ
มัดจำไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เอางี้มัดจำได้แต่คือเหมือนกับว่าอันนี้อันนี้มัดจำใช่ไหม
มัดจำค่ะมัดจำ
เอาไปก่อนพันหนึ่งไง
อ่ามัดจำ
ชุดแรกไง
ค่ะ
ชุดเซ็กซี่
ก็มัดจำอีกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ฮะ
ตอนตอนนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวดิ
ไม่คือเขาหมายถึงว่าเมื่อกี้มัดจำแต่ว่ามันต้องมีเงินสดจริงๆอ่
มาเลยอะไรงั้น
ถ้าเกิดหมดหมดนี้ก็บิกินี่ตามมาด้วยเอางี้ดีกว่าเราเป็นแบบ
า
อยากได้ไอ้ชุดชุดที่จะใส่เนี่ยถ้าเกิดสมมติเซ็กซี่เนี่ยมันเห็นสายบิกินี่ได้ไหม
อ๋อรู้สึกว่าจะไม่มีสายบิกินี่นะคะ
ว้าว ไม่มีสายงั้นจัดครับ สองพัน บาท combo set ครับผม
ขอบขอบขอบคุณค่ะ
กองกองกองทุนหอหรรษาพาไปห้องหญิง combo set ครับ
ฟ้าฟ้าพัดเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
แต่นานนะ นะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสองคนในห้องน้ำเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ต้องช่วยไง
เอา โอเล่มาแล้วมาปีใหม่เป็นใหม่บางทำไมปีใหม่ออกมาก่อนทุกทีเลย
พี่แมน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิ
ทำไม
เด็ดมากอ่ะ
มันจะเด็ดอะไรยังไงก็ไปมาห้องทั้งกี่ห้อง
สุดยอดอ่ะพี่แมนสุดยอดที่สุดในโลกอ่ะ
ก็มันก็มีเหมือนเหมือนเดิมมันก็จะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อะไร
confirm เชิญค่ะ เนี่ย
ก็ ชุด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กูเห็นในกระจกปีใหม่
อ่ะหนู
เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม หอนสาววันนี้ครับนะฮะเมื่อกี้เห็นข้างหน้าไปแล้วครับ
อืม
เดี๋ยวคุณมาดูปั๊ปปี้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 โป้นะครับ แบบหันหลังบ้างแล้วคุณจะรู้ว่าหอหรรษาเทปนี้ไม่ธรรมดา
มา
เชิญครับปั๊ปปี้ปั๊ปปี้ปั๊บหันหลังหันหลังหันหลังแบบข้างหลังดิหันหลัง โอ้
โอเคป่ะ
ผมขอเป็นคนดูบ้างดีกว่าวะ ไม่อยากเป็นพิธีกรตอนนี้เอาใหม่ห้าสี่สามสองปั๊บปีปั๊บปีปั๊บ
อ้าวเราไม่เล่าต่อค่ะเดี๋ยวนะ
เราไม่ออก
หน้ามืด
ทำงานก่อนทำงานก่อน
โอ้หน้ามืดเอาไปเอาอะไรมาไม่มีแล้วเหรอปั๊มปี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 ปั๊มมันมีมี เอ้ย สุดยอดอ่ะ
สุด
ขอขอแบบขอแบบ ขอแบบโพสหันหลังแบบสักสามวิได้ไหมฮะ
อืม
โอ้คุณพระคุณเจ้า
อ๋อ
โอเค
นี่ลอยลอย
อืม
สารลูกดอกไม้ใช่ไหมน่ารักมาก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โอ้ย
เอางี้ดีกว่าปีใหม่ว่านะอีกชุดหนึ่งเนี่ย
อืม ให้ตังค์ไปแล้ว
คือไม่มีแล้วใช่ปะ
กลับดิ ให้ไปแล้วไง
มีเขาหมดแล้วอะตัวเองเราแถมให้แล้วกันเนาะ โอเคไหม
อ่านี่มึงอยู่ฝั่งไหนเนี่ย มึงอยู่ฝั่งกูสิอะไรจะปีใหม่อยู่ฝั่งไหนครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้มันแบบน่ะพี่พี่
ไปกอดด้วยสิ
พี่ สัมพันธภาพตัดกันไม่ขาดพี่น้องกันต่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพักยกก่อน
เฮ้ย อะไรแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ใหม่พาพาโอเล่ไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งให้ไงเข้าใจป่ะคืออุตส่าห์แบบโน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนให้ฟรี
ไปกอดกัน เออ มือโอบมามือโอบมาแล้วไหม
เปลี่ยนให้ฟรีไงเออปาแถมให้ป่ะป่ะป่ะโอเล่ป่ะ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 
ครับ กอดกันได้ ปีใหม่พี่ไม่ได้มองหนูให้หนูแก้ผ้ามาตอนนี้พี่ก็ไม่มองไป
ว่าไง ว่า อ้าวเจ็บ ชอบไม่ใช่เหรอชุดเนี้ย
ชอบ
เออ
แต่เมื่อกี้มันไม่มีเสื้อผ้าแต่คราวนี้พอมีเสื้อผ้าปุ๊บเมื่อกี้มันมีชิ้นเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่
ชิ้นเดียวแต่ข้างในไม่มีแต่คราวนี้ข้างนอกเราเห็นแล้ว
อืม
เราจะข้างนอกออกดีกว่า
เอางี้ดีกว่าให้เขาหมดเองอ่ะ
อืม
ได้ดูเหมือนกัน
เรานี่อย่ารอช้าครับผม ขอแบบหมุนแบบให้ให้คนดูได้เห็นและรู้สึกในสิ่งที่เราได้เห็นณตอนนี้ที่ผมยืนอยู่ข้างๆเพราะ body เขาแบบ สุดตับอ่ะ
มากคือคือนี้
หนึ่งสองสามลองหมุนแบบให้มันดูเป็นมีแบบเห็น body แบบโค้งว้าวสุดยอด
สุดยอดคือมองจากทางบ้านคุณผู้ชมดูจากทีวีอาจจะไม่ทราบว่าตอนนี้อุณหภูมิในห้องนี้คือร้อนมาก
เออร้อนมากครับโอเล่ครับ
สุดยอดอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม ครับผม ขอบคุณด้วยครับกับกองทุนหอนสาพาไปห้องหญิงฮะ
ค่ะ
วันนี้ที่เราได้มาอยู่กับพริตตี้สาวสวยคนนี้ที่ชื่อว่าโอเล่และผมเชื่อว่าเทปนี้คงเป็นเทปที่ใครหลายๆคนประทับใจ
อืม
ก่อนที่เราจากลากันไปเป็นธรรมเนียมหอนสาครับนี่จะเป็นภาพจดจำของผู้หญิงที่ชื่อว่าโอเล่สวยเซ็กซี่น่ารัก ดูแล้วมีความสุข ครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่ เสาร์และอาทิตย์หอหรรษา จะมีอะไรไปห้องใครและจะเด็ดขนาดไหนหรรษาขนาดไหน สัปดาห์หน้าเจอกันวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากด้วยนะ ฝากคนดูด้วยฮะ
ดีนะคะ เป็นรายการที่แบบว่าไม่ต้องให้เราไปไหนเลย คือแบบอยู่แค่ห้องแล้วก็สนุกมากๆค่ะ พี่แมนเป็นคนที่ขี้เล่นมาก ก็เป็นกันเองค่ะ แล้วก็น่ารักส่วนปีใหม่น่ารักที่สุดค่ะ เป็นพิเศษด้วย <laughs> นิดนึง
Don't lose your temper so, so, so quickly. Don't lose your temper so, so, quickly.